Oh, love me, Mister Oh, Mister.
เรื่องเล่าของไอโจเด็กยุคสองพัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าของไอ้โจเด็กยุค สองพัน ผมลืมอะไรบางอย่าง ลืมถอดแมส
มึงพูดดังๆสิ
ลืมถอดแมสอ่าโอเคไม่เป็นไรหรอก
เออ
เออเมื่อกี้ได้ยินเสียงแขกรับเชิญของผมแล้ว คือแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกคนอาจจะลืมเขาไปแล้ว หรืออาจจะจำได้ก็ได้ เขาเคยอยู่ในคลิปของผมเนี่ย เออ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู สวัสดีครับคุณมิก
สวัสดีครับ ก็นี่นะครับ ผมก็จะเป็นคนที่นิยมเล่น Master Grade อืม
เออจนจนกว่าเราจะดังอ่ะเราค่อยว่ากันใหม่ มันจะเป็นใครไปไม่ได้เลย ขอเชิญคุณมิลกี้เวย์หรือคุณมิกครับ
คนบ้าจะตบมือให้ตัวเองวะ
สวัสดีครับคุณมิก
โอเคสวัสดีครับผม
อือหือ
อืม
ต้องเล่าก่อนเลยว่า พวกเราเนี่ยเรียกได้ว่าเรารู้จักกันมานานแล้วนะ
ก็ถือว่านมนาน
นมนานมาก
อ่า
ก็มปลายก็คือมสี่เลยแหละอะสี่ห้าสี่ห้าหกขนาดอยู่มหาลัยเนี่ย ก็ยังมหาลัยเดียวกันว่ะ แต่ว่าอยู่คนละคณะ
ใช่ คนละคณะนะครับ
เออ
อืม
เอาเข้าเรื่องกันเลย ประเด็นแรก เรารู้จักกันได้ยังไงเนี่ยคุณจำได้ไหม
โอ้โห เรารู้จักกันได้ยังไง ถ้าเอาแบบเป็นทางการก็คือได้เรียนห้องเดียวกัน
อืม
มสี่ทับห้า แต่ถ้าก่อนหน้านั้นผมจำได้ว่า ผมมาเห็นเขานะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือเปล่า
เฮ้ย
ผมเห็นเขาใน เอ่อ วันไปค่ายลูกเสือ
อืม
ผมคือคือตอนนั้น คุณครูบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยไปอาบน้ำแล้วมารวมกันที่ตรงกลาง แล้วผมเนี่ยอาบอาบเสร็จประมาณคนกลางๆไงแล้วก็มานั่งรอเพื่อน
เออ
แต่ผมเนี่ยเห็นไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ว่าใส่ชุดนอนสีทองมา คือวันนั้นมันเป็นยังไงครับ
คือวันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่คุณที่มองนะ
เออ
แม่งมองกันทั้งบางเลยว่ะ
<laughs> แม่งแม่งมองกันทั้งมสาม
คือเอาได้นะ
งง
ชุดสีทองเนี่ย แม่ผมซื้อมาเพราะว่าอะไรของเขาก็ไม่รู้นะมันมันเป็นชุดของจีนอะไรของเขาไม่รู้เขาซื้อมา
โอ้โห
มันไม่ได้ว่าเป็นชุดแพงอะไรนะแค่มันสีทองเท่านั้นเอง
อ่า ใช่
เอาง่ายๆคือคือใส่มาเนี่ย ทุกคนนึกว่ากูอ่ะเป็นนักแสดงเลย ในใน
เออ
ในค่ายลูกเสือมันจะมีให้แสดงใช่ไหมในเออเขาเรียกว่าเล่นรอบกองไฟ
ใช่ ใช่
เออ แต่จริงๆไม่ใช่นะกูกูเป็นแค่คนที่ใส่ชุดนอนเพื่อจะนอนแล้ว
<laughs> อ่า
เออแค่มันสีทองแล้วเด่นแค่นั้นเองประมาณนี้
อืม
อืม
คือตอนแรกเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมเพื่อนต้องเรียกเขาว่าเสี่ยโจ จนผมนึกย้อนไปถึงวันนั้นนี่คือแม่งใช่ว่ะ คนบ้าอะไรใส่ชุดนอนสีทอง คือมันคือคือคือมันมีที่ไหนวะ
แล้วจากนั้นแม่งก็เรียกกันยาวเลย
อืมเสี่ยโจยาว
ยันปัจจุบันเนี่ยก็ยังเรียก อืม โอเค ส่วนผมเนี่ย ถ้าเอาให้รู้จักกับเขานะ เอาแบบตรงๆเลยนะ
อืม
ก็คือก็ตอนก็ต้องตอนม สี่ อะไร
อือฮึ
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะคือแทบคุยกันน้อยมาก
ใช่
เรียกได้ว่าคุยทางภาษากายดีกว่า คือเห็นมันใช้แต่
อ่า
เอ่อ ชูอย่างนี้มาก แล้วก็อย่างนี้มากคือแม่งคือเหมือนตอนนั้นอ่ะมึงค่อนข้างจะพูดน้อยนะ
เออ เออ ผมเป็นคนพูดน้อย
เออพูดน้อยมาก
อ่า
สนิทกันจริงๆอ่ะน่าจะเป็น หรือว่ารู้จักกันจริงๆอ่ะน่าจะเป็นช่วงตอนเข้าแถวเลย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนใครไม่รู้นะ
อืม
มันเปิดประเด็นก่อนว่าผมเนี่ยชอบดูไอ้พวกไอ้เนี่ยการ์ตูนหรืออนิเมะหรือพวกอะไรเยอะแยะ
อ่าประมาณนั้น
หรือพวกแม้แต่หนังโทคุ
อ่า
เออ เยอะแยะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนไอ้นี่ก็ได้ยินแล้วแบบเฮ้ยนายก็นายก็ดูเหรอนั่นแล้วเราก็เออเออดูแล้วดูช่องนี้กันด้วยช่อง
เออ
YouTube ช่องหนึ่งที่ช่องเดียวกัน
ใช่
เลยไปไปมาก็เลย อืม มันเหมือน spark อ่ะมันจูนติดกันแหละหลังจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆ
อ่า
ก็จริงๆถ้าอยากจะฟังลึกกว่านี้นะ ก็ต้อง เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่เป็นประวัติส่วนตัวกันเลย แต่อันเนี้ยเราเล่าแค่รู้จักกันยังไงก่อน
อืมโอ้โห อ่าโอเค
เออ เรื่องมันมีเรื่ององค์เรื่องบุงบาง เรื่องซาดิสวิปริตเนี่ยมันมีนะ แต่ว่ายังไม่เล่าในคลิปนี้ เออ
เรียกได้ว่าสถุน
เออเรียกได้ว่า
อืม
คนเริ่มเนี่ยแม่งก็เป็นมันมั่งบางทีก็เป็นผมมั่ง
<laughs>
มันมันมันแบ่งกันไป
เออ
เออ
คือเรียกได้ว่าเยอะแยะ
เยอะแยะ
อ่า
ทีนี้เนี่ย ผมบอกเลยครับคุณมีครับ รายการของเราเนี่ย
ยังไง
มันเป็นรายการที่เรียกได้ว่าต้องเสี่ยงดวงกันหน่อย
เสียงดวง
เพื่อหา topic กันคุยกัน
เออ
เออ ซึ่ง topic เนี่ยจะอยู่ในนี่ มันจะเป็น spin
อืม
อ่า จริง ๆ ก็มันเป็น topic ที่พื้นๆแหละ คือผมไม่กล้าคิดฉีกไง เดี๋ยวฉีกมากเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันจะ เอ่อ
เดี๋ยวมันจะฉีกขาด
เออ เละเทะเกิน
อืม
ประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าแอปแล้ว นี่คือ topic นะหาทุกคนอาจจะไม่เห็น
อ๋อ
ผมบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นจอใหญ่ให้ตรงนี้
อ่า โอเค
เออ เดี๋ยวขึ้นจอใหญ่ซ้อนกับพวกผมเนี่ย เดี๋ยวพวกผมจะตัวเล็กลงแป๊บนึง ซึ่ง topic เนี่ย ผมให้เกียรติคุณ หมุน
กดเลย
กดครับ
โอ้โหนี่มันคืออะไร <laughs> มึงล็อกไว้มึงล็อกไว้วะเนี่ย
ความ ความเร็วในยุค สองพัน ล็อกบ้าเลยนะครับ
เหรอ
ผมคิดไป ผมคิดมาเนี่ย
โอ้โห
ผมไปนี่ ผมพวกเราเนี่ย อ่ะ กล้องไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวมันเห็นอยู่แล้วแหละ ผมฉายจอใหญ่อยู่แล้ว
เออ โอ้โห
เรื่องความเลว topic ต้องเป็นเกี่ยวกับความเลวเลว
อืม
ธีมออกมา สองพัน นิดๆด้วย
สองพันของแท้เลยใช่ไหม
เพราะว่าพวกเราก็ สองพันแล้วแหละ คุณแค่ สองพันหนึ่ง
โอเค
มันเลวอยู่แล้วแหละตอนนั้นอะ
โอเคโอเคได้ได้
เอาเป็นว่าเรื่องความเร็วคุณเรื่องความเร็วของคุณเนี่ย คุณคิดว่าในช่วงไหนของคุณเนี่ยคิดว่าคุณทำเรื่องเลวไหนคุณลองเล่าให้ผมฟังหน่อยดิ
เลวเหรอ
อืมมีไหมดีกว่า
อืม
หรือว่ามีเยอะจนจำไม่ได้ หรือว่าล้วงออกมาก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องไหนดี
น่าจะสองอย่างสุดท้าย
อืม อืม
แต่แต่แต่ถ้าที่ผมคิดได้ตอนนี้นะ ผมไม่ผมคิดว่าผมไม่เคยเล่าให้คุณฟังด้วย
โอ้โห
เออ
ขนลุกเลย
คนลุกคนลุก
เพราะว่าปวดขี้
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยกล้าเล่าให้ใครฟังนะ
ครับผมอ่ะ
เออแฟนผมยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยแต่ว่าเขาอาจจะมาฟังคลิปนี้ก็ได้ เออ
เอาไปบอกแฟนคุณให้ดูด้วยกัน
เออเลวเลวที่สุด
เลวนะ
เออ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมอาจจะ หน้าตาพอใช้ได้นะแต่ว่าไม่ได้เป็นคนดีทำครั้งเดียวแล้วผมก็อะไรนะ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ ขอขอพูดเป็นภาษาเพื่อนกันนะ
ว่า
เหมือนมึงรออ่ะ
<laughs> โอเคโอเคคือเรียกว่าผมเลิกนิสัยนั้นแล้วแล้วก็
ครับ
เรียกได้ว่าทำครั้งเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกเลย
อืม
อ่าคืออันนี้เป็นเรื่องสมัยประถม
อืม
ประถมปลายๆจำผมจำไม่ได้ว่าปห้าหรือปหก
อืม
ประมาณนั้นประมาณนั้น ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนวุฒิวิทยามันจะอยู่ในเมือง
อืม อืม
วุฒิเนี่ยมันเหมือนอยู่กลางเมืองใช่ป่ะแล้วรอบๆก็จะมีโรงเรียนนู่นนี่มีปีชามี
อืมอ่าอ่าอ่าใช่ใช่
อนุบาลชนอ่า แล้วรอบๆนั่นก็จะมีห้างที่สมัยก่อนดังมากก็คือ อะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว
ผมก็จำไม่ได้เหลิมไทยเหรอ
เฉลิมไทยใช่ป่าวะ
วันนี้ผมจำไม่ได้นะ
ใช่ไหมเออ
แต่ว่าถ้าแถวแถวนั้นนะผมก็นึกออกแค่เหลิมไทยฟอรัม
อ่าฟอรัมฟอรัมมันจะมีฟอรัมแล้วก็มี อีกอันหนึ่งที่มันเป็นตึกสูงๆอะ ชื่ออะไรนะ
โอ้ห้างอะไรวะเอาเป็นว่าห้างแห่งหนึ่งก็ได้
อ่าห้างแห่งหนึ่งกลางจังหวัดชลบุรีผมจำชื่อไม่ได้ละใครจำได้ก็เม้นต์มาบอกทีคือลืมละ
อืม
แล้วทีนี้ ผมก็ด้วยความห้าวไงด้วยความแบบ ตอนนั้นถ้าเด็กวุฒิ เลิกเรียนแล้วก็ต้อง ออกไปเดินเล่นข้างนอก
อืม
แต่จริงๆออกออกออกไปเนี่ยยามเขาก็ไม่ค่อยจะให้ออกไปนะแต่แต่จะต้องบอกว่าผมกลับบ้านครับ
อืม
แล้วอยู่ดีๆกูกูก็ต้องกลับเข้าไปใหม่ก็ก็คือแบบอยากเดินออกไปเที่ยวอ่ะ
โดดเรียนมา
ไม่โดดก็หมายถึงแบบพอ เลิกเรียนแล้วก็ออกไป
อ่า
ประมาณนั้นข้างนอกก็จะมีขนมอะไรให้ซื้อกินอะไรเงี้ย
เออเออ
ทีนี้ ตอนนั้นผมเดินไป หน้าฮะเสงหวดเดินไปถึงหน้าฮะเสงหวด
อืม
แล้วตรงข้ามร้านฮะเสงหวดตอนนั้นจะเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบ
เหรอ
เออใช่
อันนี้อันนี้ไม่รู้นะเนี่ย
คือตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นร้านขนมทุกอย่างยี่สิบแล้วแต่เมื่อก่อนอ่ะขายเป็นของทุกอย่างยี่สิบบาท
อ๋อ อืม
แล้วทีนี้เราเราขโมยของกันไหม เราเราขโมยของกันไหม <laughs> แล้ว แล้วแล้วผมก็
เฮ้ยตำรวจ
<laughs> ผมเป็นคนดีแล้วผมเป็นคนดีแล้ว
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ ผมก็ คุยกับ มันว่า เฮ้ย เราจะยังไงดี
เออ
แบบว่า
อืม
อ่าเอาเป็นว่าเพื่อนคนหนึ่งในสมัยเด็ก
อืม
อ่าก็คือเรานัดแนะกันว่า เราลองไปขโมยของที่ร้านนี้ไหม
อืม
อ่า แล้วทีนี้พอเข้าไปก็นัดแนะกันว่าแบบใครจะบังให้ใครใครจะทำอะไร
อืม
อ่าแล้วทีนี้พอเข้าไปขโมยเสร็จออกมาก็แบบ เชี่ยแม่งมีทั้งความตื่นเต้นทั้งความแบบ เฮ้ยแบบเจ๋งว่ะกู
ขโมยอะไรออกมา
ขโมยกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์ในห้างสิงหวด
กระเป๋าตังค์
เอ้ยกระเป๋าตังค์ในทุกอย่างยี่สิบ
ในทุกอย่างยี่สิบ
อืม
เออกระเป๋าตังค์กับปากกาอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วก็ลูก ลูกเทนนิสที่แบบกูไม่ได้เล่นเทนนิสอ่ะกูกูขโมยมาทำไมก็ไม่รู้แต่ตอนนั้นมันเด็กแล้วมันรู้สึกว่าแบบ อยากอยากจะทำอารมณ์เหมือนประมาณแบบกูอยากเป็นราชาโจรสลัดอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันดูเหี้ยกว่าเยอะประมาณนั้น
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็ พอกลับมาผมก็กลับบ้านปกติแล้วก็ ไปเรียนพิเศษอะไรก็ว่าไป
เขามีแต่โจรห้าร้อยนะอันนี้โจรยี่สิบ
อืมใช่คือมันตื่นเต้นเพราะว่าไอ้หน้าป้ายอ่ะหน้าหน้าร้านมันเขียนว่า ถ้าขโมยแล้ว ปรับ ประมาณพันเท่าของชิ้นของของของชิ้นนั้น
ผมมันเขียนด้วยเหรอ
เออเขียน
อันนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ย
แต่มันก็มีกล้องวงจรปิดด้วย
ผมไม่ทราบเลยโอ้
แต่กูรอดมาก็ได้ไงไม่รู้แล้วทีนี้พอกลับมาผมก็รู้สึกแบบ มันเหมือนไอ้ของสิ่งเนี้ยแม่งไม่ใช่ของของเราอ่ะ
อ่า
มันรู้สึกว่าแบบ เหมือนกูขโมยไอ้สิ่งนี้มาแล้วกูรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยมันกูกูหยิบมาทำไมวะทั้งทั้งที่กูก็ไม่ได้ชอบมันนะแต่กูรู้สึกแบบกูอยากหยิบมันมาเฉยๆอ่ะ
อืม
เออกูเลยรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่วะ
อืม
แล้วพอกูสำนึกแล้วแล้วอยู่ดีๆกูจะเดินไปบอกเขาว่าผมขโมยมาครับไอ้เหี้ยกูก็เข้าคุกเลยสัตว์คือมึงเข้าใจไหม <laughs> กูก็เลยโยนอีทุกอย่างทิ้งถังขยะแล้วกูก็ทำเป็นลืมแล้วกูก็แบบ
อ่า
อ่ะกูก็เลยแบบโอเคเราเราจะไม่ทำแล้ว
อืม
อะไรประมาณเนี้ย อืมอันนั้นคือแบบ
อืม
ขโมยน่าจะ ครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายในชีวิต
โอ้ยก็
อืม
ถือว่าอย่าง อ่ะให้พูดตรงๆก็ถือว่าเลวพอสมควร
อืมเลว
และเออเลวใช้ได้แหละ
เออ
เออเอาจริงๆก็เคยเกือบติดคุกอ่ะ
ใช่
โอ้โหถ้าเกิดว่าพลาดนิดเดียวอ่ะก็คือติดคุกเลยจริงๆไม่น่าติดหรอกก็แค่เสียเสียเงินก็แค่นั้นแหละ
เสียเงินเสียทองแล้วก็เสียประวัติอืม
อืม ก็ประมาณนั้นแหละเออนี่คือเรื่องของคุณมิกนั่นเอง
อืม
อืมหรือคุณนรภัทรดวงชาทม
ใช่
อืมก็พิกัดก็อยู่ที่
อันนี้อันนี้คือบอกตรง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อันอันอันนี้คือบอกตรงแล้วก็โอเคผมไม่เคยทำอีกแล้วอ่าไม่เคยทำจริงๆหมายหมายถึงว่าหลังหลังจากนั้นนะ
อ่ะ อืม
เออ ซึ่งอันนี้มันออกแนวแบบ ระบายเขาเรียกว่าสารภาพบาปแล้วกันเออ เพราะว่าผมเชื่อว่า คนที่มันรู้อยู่แก่ใจอ่ะ อ่ะถึงถึงแม้ว่าวันนี้ผมไม่พูดเรื่องเนี้ยผมตายไปผมก็ต้องตายไปพร้อมกับเรื่องนี้
โอ้โห
ตายไปคนเดียวแต่ถ้าผมเอามาพูดในวันเนี้ย น้องๆหนูๆหรือว่าใครที่มาดูคลิปเราก็อาจจะแบบ อาจอาจจะได้มาฟังเราก่อนแล้วก็ไม่อยากจะทำเรื่องไม่ดี อืมประมาณนั้นประ
อ่ะมีผลงานหรือว่ามีกิจกรรมอะไรไหมตอนนี้หรือว่าคุณทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
อ๋อผมก็ ค่อยๆเขียนรูปนะเออหมายหมายถึงว่าวาดวาดรูปอะ
อ่า
ก็ถ้า
ขายไหมขายไหมมีขายไหม
ต้องขายอยู่แล้ว
โอ
ถ้าเกิด้ว่าอยากติดตามผลงานก็เดี๋ยวให้คุณโจขึ้น Facebook ไว้ก็ได้
อ่าเฟซบุ๊กอ่า
อ่า
Facebook ชื่อว่า
มิก อะไรวะกูจำชื่อเฟซบุ๊กตัวเองไม่ได้
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นให้อ่าก็ทักก็ทักมา
ก็ อ่างานที่ผมทำก็ตอนนี้ผมรู้สึกหลงไหลใน
อ่า
วิวทิวทัศน์แล้วก็ ความสวยงามของจังหวัดชลบุรีในบ้านบ้านเกิดอะนะ อ่าผมก็จะพยายามวาดที่ที่ผมไปบ่อยๆหรือว่า ความสุขที่ผมได้ทำอะไรบางอย่างในที่นี่ที่บ้านผม
อืม ครับ
อ่าประมาณนั้น
คุณเนี่ย
อ๋อ
อยากให้ใครมารายการนี้อีกบ้าง
อ๋ออยากให้ใครมารายการนี้
เออรายการดีๆแบบนี้เนี่ยอยากให้ใครมา
โอเคโอเค
อ่าลองเสนอมาสิเผื่อผมจะเชิญมาได้หรือคุณไปเชิญมาก็ได้
อ่าโอเค รายการเหรอ
อยาก
เอ่อถ้าผมคิดเร็วๆตอนนี้นะ
เอออยากให้ใครมา
อยากจะชวนคุณจักรกิจ
โอ้ย
อืม
จะกิจจะกิจสำริด
ใช่
เออ จะกิจสำริดคุณอยากรู้ไหมเป็นใครคนนี้นี่เขาไม่แน่ใจว่าเขายังไงเหมือนกันนะ
คือ อ่า อืม
ดูต้องดูอารมณ์เขาก่อน
อืม
อืม
เพราะว่าคนนี้นี่คืองานเยอะงานหนักแล้วก็ยุ่งด้วย
อืม อืมแล้วก็ผมเชื่อเลยว่า
อืม
เสือแรปเปอร์จะมาแล้ว
อืม
เออคือคนนี้เลย
ก็คือก็คือ
เออ เดี๋ยวคุณเจอเดี๋ยวก็รู้ว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้
คือถ้าคือถ้า อี พี หน้าคุณจักรกิจมานะผมแนะนำว่าเปิดลำโพงใส่หูฟัง เพราะคุณต้องตั้งใจฟังเขาดีๆ โอเค
ถ้ามันดูอยู่เนี่ย
เออ
มันน่าจะกระทืบพวกเราอ่ะ
โอเคโอเค
เออ คุณจักริดนะเดี๋ยวผมจะพยายามเชิญมาให้ได้
อ่า ดีอืม
แล้วอย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง Sia jo khaluy ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกดูคลิปก่อนใครอ่ะมันเฟี้ยวนะเฮ้ย
เออ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย
วู้วู้